สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะมาดูสายัญอัดฟางครับ รถจอดอยู่บนเทรลเลอร์เลยครับผม ไม่ได้ออกงานเลย โอ้รถเกี่ยวหลายคันแท้ เดี๋ยวมาดู รถใครเนี่ยจอดมานี่ เต็มอู่เลย สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ โอ้ป๋าสวัสดีครับ
บนหาไปทางไหนไปลงคลิปรถอัดฟางคันไหนมา
ไปดูรถฟางเขาไฟไหม้เลย
ฮะ เออรถใครไฟไหม้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เห็นในคลิปเนาะ
ครับ
โอ้น่ากลัวเลย โอ้วันนี้เท่าแก่เอามาลงสองคันเลยล่ะ
สองคันจะแก้คันนี้ก่อน
อ๋อ นี่ รถนี่ทำไมมันใหญ่แท้นี่รถนี้มันรุ่นใหญ่เนาะ
รุ่นใหญ่
ดูที่ปากอะเนาะ
ปาก
อันนี้ต้องเกี่ยว
3 เมตร30
ทุ่งกุลา
โอ้ 3 เมตร 30ครับเนี่ย มันรุ่นจัมโบ้เนาะนี่
จัมโบ้
จัมโบ้ครับผม รถนี่จัมโบ้รุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ไปกลับ3 ไร่เลย
วิ่งไปกลับนี่รู้เลยเนาะ
<laughs> รู้เลย
ได้งานเลยครับผม
ไอ้คันอื่นต้องมองหน้าเลยว่า
น้องสายัญเมื่อวานไปไหนมาวันก่อน
อัดฟาง
อัดฟางนี่นะ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ไปนั่นมาเหรอ
กลับจากนั้นก็มาอัดฟาง
อ๋อ
วันหนึ่ง
อัดฟาง
เที่ยวมาเมื่อวาน ได้400กว่าก้อน
ว้า
ไปครึ่งวัน
โอ้ แจ๋วเลย
อัดทิ้งนะมันได้ไว
อัดทิ้งเนาะไวไวไว แต่อัดทอยนี่มันก็เลยจะได้ช้าหน่อย นู่นจะไม่ฟางที่อัดนะ
ไม่อ่ะมันอัดตั้งนานแล้ว
อันนี้อัดแต่บ้านก่อน
อ๋อ
อัดนี่เขากำลังขนกันมั่ง
วันนี้ก็
นั่น รถพี่จะขยับแล้ว
จับรถกันก่อน
ขยับรถก่อนเลย มันดู
นี่ใช่ไหมฟางที่สายัญไปอัดมา ฮะ
นะครับ
ใช่ไหมฟางที่สายัญอัดมาเลย
นั่นแหละ
ใส่ใหม่เลย
อ๋อ โอ้
ใหญ่
อ้าวทำไมมันขาดได้
อัดแน่นเกินหรือเปล่าเนาะ
มันกระตุก
อัดอย่างแน่นเลยครับ ดูดิ
ทำได้ ดอกอ่ะมันต้องถอด
โอ้
ดูมันขาดไหม
อัดอย่างแน่นเลยครับผมนี่ โน่
ผมว่าจะเทให้เจ้าแล้วประมาณสักเม็ด40เม็ด50สักก้อนเขียวน่ะซื่อบื้อเกิน
แถมยาวๆเลยอ่ะ
เทไม่ยาวเลยยกไปหลังหักไปเลย
โอ้
เจ้าของได้ยกที่ไหนมีแต่คนๆนี่แหละได้ยก
เออคนๆเดี๋ยวยก คันนี้ทำอะไรสายัญ
ก็ทำตู้
ทำตู้ใหม่เหรอ
ដាក់ เรียงทุกไว้เนี่ย
เรียกน้ำที่รอบ
เออไปรอให้
น้ำเตย
ไปดำ
ไหลเบา
ลูก
ไอ้ตาไอ้
ซีรอบใหม่ไหม
น้ำโยโจเลยเนาะ
อ๋อ
ไปดูสิ
ไล่เบาด้วย
สูตร
แค่นั้นเหรอ อันนี้เช็คระบบตู้อย่างเดียว
ครับเช็คระบบตู้
ช่วงล่างอะไรก็โอเคเนาะ
ครับข้างล่างแรงอยู่
แรงอยู่แล้วเนาะ
เริ่มวันที่17ถึงที่20
ของพวกเกษตรมันเปิดได้เนาะ ตัวนี้มันเปิดได้ อ๋อ ตู้
อุ้มใหญ่3 ตันนะอุ้ม
อุ้มใช่ใช่เนาะอุ้มนี่ใหญ่มากเลย รุ่นใหญ่เนาะ
ใหญ่
กี่ข้อเนี่ย
เท่ากันกับรุ่นใหม่นะครับ
48 เนาะ 48นะแต่ว่าเขาทำมาใหญ่นะตัวนี้
ก็เป็นไอ้รุ่นก่อนของไอ้คันที่ท่อเลสท่ออะไร
ใช่
ครับรุ่นก่อนมันจะใหญ่
เป็นปลดหนี้
ครับ
ปลดหนี้ไม่ใช่นมนะปลดหนี้
ครับเดี๋ยวไหมมันจะคล้ายๆเจ้าช้างอะอุ้มมันเหมือนเจ้าช้างรุ่นใหม่นั่นแหละ
ใช่
ก็หม้อน้ำหม้ออยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน
ครับรุ่นนี้ ทำมาดี มาทุกคนขึ้นมาดูด้านบน อันนี้เพิ่งแกะใช่ไหมสายัญ
ครับ
แกะแล้วก็ ไล่เบายัง
เรายกลง
โอ้แต่น้ำเตยนี่มันไปหมดแล้วเนาะ
ทียิบเลย
มัน เป๋ไปไหนแล้วน้ำเตยตัวนี้
เหล็กฉากมัน
สมควรที่จะเปลี่ยนแล้วแหละ อ๋อต้องยกมาทำใหม่เหรอ
ครับ ยกมาทำมัน
ทำข้างบนนี่ก็ยากเนาะ
แล้วลูกตู้ลงก่อนรอลูกตู้
เอา
จะมาตอนไหน
อ๋อนี่รถยกเหรอ
ครับ
เอารถอะไรเฮียบมาเหรอ
ครับ
เอาเฮียบมา ตู้ตัวนี้มันกี่ฟุตนี่
ไป5 ฟุต6 ฟุตรวมปล่องฟางมัน6
6 ฟุตเลย
ฟุต
6 ฟุตเนาะ
ครับถ้าเกิดเอาแต่6 ฟุตเลย ถ้าไม่รวมปล่องฟางก็5 ฟุต
อุ้มสวยครับผม2 ตันกว่าๆ2 ตันเกือบ3 ตันเนาะ
นี่3 ตันเลย
3 ตันเลยนะ
3 ตันเลยแหละ
ใหญ่เนาะ
ถามลุงกันเลยเจ้าของไง
3 ตันเลยลุง
3 ตัน
ใหญ่ได้ใหญ่กว่าไอ้นั่นนี่
มันรุ่นจัมโบ้แล้วตัวเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวเกษตรเจอสูตรสายัญไปหนาว <laughs> นี่เจ้าของรถเนี่ยมาเฝ้าเลย กี่ไร่ครับผมปีนี้
โอ้ย500กว่าไร่
500 กว่าไร่2 คันนี่นะ
สองคัน
2 คัน500 กว่าไร่บ่
สองคัน500กว่าไร่ไม่ใช่คันเดียวนะ
ว่าเสร็จพระเจ้าตัวนี้ไปตีดินก่อนเนี่ย
นี่ถ้า รุ่นใหม่หม้อน้ำอยู่ฝั่งนี้หม้อออยอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
แกกระเป๋าก่อน
เนาะใช่ใช่ใช่รุ่นใหม่
ครับของพี่โจอ่ะ
ครับ
ครับนั่นแหละ
ตัวนี้มันเป็นเหมือนรุ่นที่เกษตรเขายังไม่แยกวงกันหรือเปล่า
ตัวนี้ ครับเหมือนคล้ายเจ้าช้าง
รุ่นที่ช่วงเกษตรเขายังไม่แยกจากเทมโก้อะไรนะ
ครับอุ้มจะเหมือนของเจ้าช้างและชุดนี้ก็จะเหมือนเจ้าช้าง ครับ
รุ่นใหญ่ ปั๊มเซาเออร์เหรอ
เสาเออ
เซาเออร์23เหรอ22
22จาก22หรือ21มันก็ไม่แน่ใจส่วนมาก 22นะ
22 ตัวนี้ ตัวขนาดนี้22
แรง
เครื่องอะไร6H เหรอ
6 H 210
210แรงเทอร์โบ ตัวนี้ อันนี้ก็แค่ทำแค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ทำแค่ตู้เนาะอันนี้เกลียวอะไรเนี่ย
ก็เรียกพ่อรีบ
อ๋อ พันไหมนี่ เสริมไหม
ไม่ต้องเสริมเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
จะปักให้
คันนี้ก็ทำแค่นี้เนาะ คันนู้นก็เปลี่ยนแค่ช่วงล่างใหม่เนาะ
ลงมา
เยอะทำเยอะ
ฮะ เหรอ
ต้องถามลุงกัน
เดี๋ยวว่าเอาใหม่เปี้ยเลย
ฮะป๋าจะเอาทั้งใหม่ทั้งคันเลยเหรอ เอาใหม่ทั้งคันนะ
ทำสะพาน
จะลงเอาก้อนเท่าไหร่ครับผม
แล้วก็ทำตู้
ทำปากทำตู้เอาก้อนเท่าไหร่12หรือ200
มาหา12ไม่ได้ก็จะเอา200นะ มันมี12กับ200นั่นแหละสองอย่าง
เอาหาก้อนอยู่ครับผมใครมีก้อนดีๆก็แนะนำหน่อย ก้อนตัวเดิน12ก็200เอาสภาพที่โอเคเนาะ
ก็โอเคเนาะเอาไปเช็ค
ใคร
ราคาสบายกระเป๋า
เอาราคาเอาราคาเท่าไหร่เอาเผื่อ FC เขามีใครจะได้
ราคาสบายกระเป๋าบอก
โทรมาหา
มันเยอะเกินราคาหลายราคาเกิน
ฮะ
บอกราคาสบายกระเป๋า
เอาราคาย่อมเยาเนาะ
ราคาย่อมเยา
ก็ใครมีก้อนตัวเดินก็โทรมาครับผม โทรมา บอกกันด้วยนะครับ 0808432910 โทรมา แล้วก็ส่งรูปมา add ไลน์เบอร์นี้ครับผม เบอร์เสี่ยนุ้ยแล้วส่งรูปมาให้ดูหน่อย มีก้อนดีๆ12ก็200 10เอาไหมลุง
10นะ
ใส่สองข้างหนึ่ง200ข้างหนึ่ง
10เจอมาแล้วเนาะ
10มันเป็นอะไรที่10ทำไมถึงแบบ
10เล็กมันสู้ไม่ได้
มันสู้
มันสู้เครื่องสู้น้ำหนักการเกี่ยวมันไม่ได้
อ๋อ
สู้คนขับไม่ได้
สู้คนขับไม่ได้
สู้คนขับไม่ได้จริงเลยคนขับนี่ แรงเกินกระชาก เห็นคันอื่นของพวกทีมงานวิชาญอะไรก็ใส่10นะ แต่ก็วิ่งดีจังเลยนะ
10 ST จะใหญ่เบา
ใหม่ๆ10นี่แหละ10เล็กเนี่ย ไอปัญหาของเขาคืออะไรครับผมที่เจอมา
เฟืองแตกระบบเกียร์แตก
เฟืองแตกกี่รอบ
โอ้3 รอบแบบนี้เจอ3 รอบ
เฟืองตัวไหนครับผม
เครื่องตัวเดินนี่
เฟืองตัวเดิน แล้วเปลี่ยนชุดหนึ่งนี่หมดเยอะไหมฮะ
10,000 กว่าบาท
ครั้งหนึ่งนะ
ครั้งหนึ่ง
10,000 กว่า นี่แหละครับ
น้ำมันนะจ๊ะ
น่าจะน้ำมันน่าจะพอกินนะจะเอาแต่เฟืองเหรอข้างหนึ่งเป็น
นี่คือ ปัญหาของช่วงล่าง10นะครับผม แต่บางเจ้าเขาเช็คมาดีเขาก็ใช้งานได้บางเจ้าก็
ไม่ไปเช็คมาดียังไงถ้าคนขับเขาแรงก็
กระชาก
สู้ไม่ไหว
คนขับแรงนี่คือยังไง
ฮะ
ดัน
คนขับ มากับ
ไม่ดันวิ่งทางตรงไม่เป็นไรช่วงนี้
แรงลงไม่เป็นไรแต่ถ้าเลี้ยวดีละ
อ่า อ๋อตอนเลี้ยวเนาะ
นั่นละ
ต้องเน้น
น้ำหนักมันก็ลงเยอะเนาะ
ก็ยัง
อืม
ไอ้
แต่จริงอยู่แต่เห็นรถเกี่ยวที่เขาทำห้อง10เนี่ยเขาจะทำ
ข้าว นั่นละข้าวจะเต็มมุกงี้อ่ะ
อย่างพวก วิชาญอะไรเงี้ย เขาจะเอา อย่างตัวรถเขาจะเบานะ
สามเพลาหรือเปล่าพี่
หืม
สามเพลาหรือสี่เพลา
ทุกวันนี้สามเพาเยอะนะ
ตอนนั้น ก็แปลงสามเพลา
13เพลาเหรอ
อืม
เออ13 เพลาเขาแปลงมานะ
โอ้ไม่แน่ไม่แน่อ๋อ
มันมีหลายอย่าง
อืม
14เพลา13เพลาสงสัยสี่
อันนี้นี่10กี่เพลาเนี่ย
สี่
สี่เพลา ถ้าสามเพลามันแข็งแรงกว่าเหรอ
โอ้ไอ
สามเพลามันก็เพลาใหญ่ครับ
เพลาใหญ่เนาะ
เอาเพลาหนึ่งออก
ที่เขาเรียกว่า10เพลาใหญ่ใช่ไหม
ไม่ครับมัน คนละอย่างกันนี้มีหลายอย่าง
อ๋อเขาแปลงกันนะอ๋อ ป๋าก็แปลงเพลาอ่ะประหยัดตังค์ <laughs> หรือว่าอยากจะเอา ให้มันจบเลย
อยากเอาให้มันจบเลยนะ
อยากให้มันจบเลยเนาะ
จะแปลงได้ไหม
อ้าวเคย เลื่อยช่างนี่
อย่า
อ้าวแปลงเพลาใช้เป็นเพลาใหญ่เนาะแข็งแรง ประหยัดตังค์ ดีครับ ดูห้อง10มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ขาดกี่รอบนะป๋า
สาม
3 รอบครับ รอบละเป็นหมื่นนะใช่ไหมเช็ค
เอาแต่เครื่องเป็นหมื่นแล้วน้ำมันก็เป็นนะ
คือ
ยังไม่คิดเลย
มันอย่างว่านะรถนี่ขายตอนขายนี่เราก็ไม่รู้ข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ เราก็ขายตามสภาพ โอ้ย
ไปกันนั้นไปยังพี่
ฮะ
ไป35นะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ไปเถอะ
มาแล้ว
มาแล้วรถยก
เนาะไอ้ยกกอบนะว่าเอารถเขาออกมา
นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงล่างห้อง10ครับผม10
ไอ้ของลงก่อน
แกบอกว่าขาดบ่อยครับผมขาดบ่อย แต่บางเจ้าเขาทำมาดีมันก็
โทษด้วยสนุยเอา
ครับ
ใส่แก๊สลงก่อน
มันก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับผม
เอาอยู่ตรงนั้นละ
เอายังไงก็ฝากทีมงานนี้ไว้ด้วยครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ป๋า <laughs> โอ้ปีนี้น่าจะเอาถึง1,000 ไร่เนาะ
ได้จะ800ยังดี800-900มันไม่ได้ เสียเวลามาซ่อมแต่คันนี้แหละมันทำ
อ๋อ
เราไม่รู้จุดมันเนาะคือ
ใช่มันไอ มันเรามองไม่เห็นเนาะไอ้ข้างในอ่ะไอ้ข้างนอกเรายังพอดูออกเนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ย
ข้างในพอดูออกอยู่
ก็คือมันเขาขายตามราคาเนาะตามสภาพ แต่ถ้าเป็นก้อน12เนาะโอ้โห
ถ้าเป็นก้อน12
จบเลย
จบเลย
พวกตู้อะไรดีไหมวะปลาอะไร
พวกตู้ก็ดีแต่มันอื้อจะทำตู้อยู่
อ๋อ
จะทำตู้ใหม่
ต้องไล่เบาหน่อยใช่ไหม
ต้องไล่เบาแล้วก็ทำตู้จะทำปลาเขียว
อ๋อครับ
ขยับให้มันมานี่หน่อย
ครับ
มันขยับไปนู่นเกิน
ครับ เอาโอเคครับผม ก็ป๋าก็มาให้สายัญจัดการให้ครับผม มีอะไรก็ แถวบ้านมีอู่ไหมฮะ คนชัยอะ
ก็มี
ฮะ
มีอุตชัง
อ๋อ อู่พี่ช้างเขาจะเน้นพวกปั๊มใช่ไหม
ไม่พวกปั๊มทำรถเกี่ยวเหมือนกัน
นี่รถเกี่ยวก็ทำ อ๋อ แล้วก็ป๋าก็สนิทกับสายัญดีก็อ่ะ
หลอดไฟสายัญหลอดไฟบนน่ะติดไหม
มาทำนะครับผม
หลอดไฟตัวบนติดไหมเนี่ย
เอายังไงครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมนะ
หลอดไฟดูถ้าหลอดไฟเนี่ยกระแทกแตกนี่ เดินมากระแทกแตกนะหลอดไฟ
ติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปหน้า โอ้ เห็นว่าจะเอาตู้ลงครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาชมการเอาตู้ลงอีกสักคลิปหนึ่งครับ เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ